นี่คือต้นผักขมหินครับ เป็นสมุนไพรชั้นดีของหมอยาพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่ง โดยเราจะพบเห็นผักขมหินได้ทั่วไปครับ ไม่ว่าจะข้างทาง ข้างรั้ว สวนหน้าบ้าน สวนหลังบ้าน หรือว่าที่รกร้างครับ ผักขมหินมีสรรพคุณดีหลายอย่างครับ สามารถใช้เป็นยาได้ทุกส่วน รากนำมาต้มน้ำดื่ม ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวาร ต้นนำมาต้มน้ำดื่ม มีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยแก้ดีพิการ และช่วยขับปัสสาวะครับ ใบจะใช้รักษาฝีหนอง ใช้รักษาแผลบวม แผลอักเสบที่มีหนองครับ โดยการนำใบมาตำ หรือว่าทำให้ละเอียด แล้วก็พอกครับ ดอกจะมีสรรพคุณใช้เป็นยาบำรุงโลหิตครับ โดยการนำดอกมาต้มน้ำดื่ม อีกทั้งยังช่วยแก้อาการปวดท้องได้ด้วยครับ ทั้งต้นจะมีสรรพคุณเป็นยาแก้ลมครับ ช่วยขับลม ทำให้เรอ ใช้แก้ฟกช้ำในท้อง โดยการใช้ทั้งต้นครับ ทั้งราก ลำต้น ใบ และก็ดอก มาต้มน้ำแล้วใช้น้ำดื่มครับ ทั้งนี้วิธีการใช้โดยการต้มน้ำดื่ม ให้ดื่มก่อนอาหารเช้าเย็นครับ มีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งครับ คือสตรีมีครรภ์ไม่ควรใช้ยานี้โดยการรับประทานครับ เพราะอาจจะมีผลทำให้แท้งลูกได้นั่นเองครับ